ຈັກມື້ຈະມາເຮັດວຽກຢູ່ນີ້?
ຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ໂອ້ ຊິເຂົ້າເດືອນແລ້ວເນາະ ໃກ້ຊິຮອດເຂົ້າເດືອນ. ເຂົາໃຫ້ເດືອນເທົ່າໃດມາເຮັດວຽກນີ້?
ເດືອນລະລ້ານ.
ເດືອນລະລ້ານເນາະ ເດືອນລະລ້ານກີບ. ເຮັດຫຍັງ ໝາກຫຍັງອັນນີ້?
ໝາກແໜງ.
ໝາກແໜງເນາະ. ໂອ້ ໝາກແໜງ. ເມື່ອຍບໍ່ຈະເຮັດວຽກ?
ເມື່ອຍ.
ເມື່ອຍເນາະ. ເດືອນລະລ້ານ ຖືກເງິນໄທກໍມີແຕ່ 1,800 ບາດເນາະ. ໂອ້ ຈະບໍ່ຢາກໄປບໍ່ ທຳງານຢູ່ຝັ່ງໄທບໍ່?
ຢາກ.
1,800 ບາດ ໂອ້ ເງິນເດືອນເຈົ້າ ອັນໜ້ອຍນິດ.
ນິດໜ້ອຍ.
1,500 ບາດ. ໝາກແໜງ ໝາກແໜງນີ້ມັນເກີດຢູ່ພູພຸ້ນແຫຼະເນາະ ພູຢູ່ຜາ. ເຮົາຕ້ອງໄປເກັບມາແຕ່ກວ້າງແຕ່ໄກ.
ເກັບເອົາມາແລ້ວກໍ
ໂອ້ ສາວຂວັນເພິ່ນມາທຳງານເນາະ. ອັນນີ້ເປັນໝາກແໜງເນາະ ໝາກແໜງແຫ້ງ. ຈັກມື້ແລ້ວຈະມາເຮັດວຽກນະ? ເອົາຫົວເລີຍ. ຈະເປັນຄົນຂະເໝນບໍ່ ຊອບເວົ້າແຕ່ພາສາຂະເໝນ.
ແມ່ນ ເປັນຄົນຂະເໝນ ແຕ່ວ່າມາຢູ່ລາວ.
ລູກສອດຂະເໝນເນາະ. ຢູ່ລັນເນາະ ສາວລາວ ທຳງານຫາເງິນເພື່ອສົ່ງອ້າຍຮຽນ. <laughs> ອ້າຍວ່າຢາກໄດ້ເງິນໄປຊື້ໂທລະສັບ. ເພິ່ນເຄ່ຍນີ້ເພື່ອເອົາຂີ້ດິນອອກ ແລ້ວເພິ່ນຊິຮ່າຍ ກະເພໝາກແໜງນະ ເຕົາອົບເນາະທຸກຄົນ. ອີ ຄວັນເດ້. ສາວຂວັນເພິ່ນທຳງານໜັກ.
โฮงเฮียนก็บ่ได้เข้าเนาะ สาวขวัญ ชีวิตเพิ่นต้องมาดิ้นรนทำงาน อี หมากแหน่ง เขาเอาไปเฮ็ดหยังเนาะหมากอันนี้นะ เขาไปต้ม
ต้มเฮ็ดยา
เขาไปต้มเฮ็ดยา เฮ็ดยาปัว ไผอกหักก็มากินได้ <laughs> ต้มบักแหน่ง เออ ต้มบักแหน่งแห้งจากสาวขวัญเนาะ เพิ่นกำลังทำงาน โอ้ ไงดี สาวที่ดุดันเนาะ นางเอกสองคนใหม่ของเราเลยเด้อ เพิ่นทำงานอยู่เตาอบเนาะ แต่พอเจ้าจังผิวขาวเนาะ แต่ทำงานอยู่เตาอบนี่เนาะ
ว่าบ่เคยกับเขา
เนาะ อยู่เลยเนาะ กับฟืนกับไฟ โอ้ เพิ่นอายออกทวนๆ เลยเนาะ งานอดิเรกเพิ่น
อุ่นนะ
หมากแหน่ง เด็กขยันค่ะของ
หาเลี้ยงพ่อแม่
เออ อีดีเลยอาตีนหาเลี้ยงพ่อแม่น่ะ เป็นคนดูผู้หนึ่งเขาเลียวเบิ่งเนาะ เนาะ เขาเห็นเจ้าหาเงินดูหาเงินแต่ เจ้าขี้คร้าน
นี่แหละอาหารที่กระสอบ
น้องขวัญเพิ่นทำงานเนาะ
อยากจะสอบว่ะ กินต้มคุณ เก็บเงินถุงตั้ม
เออ บักนาวก็มีในอยู่เฮือน
กินตำทะเล
ตำทะเลเราก็อยาก
ข้อยอยากบ่แม่นเจ้า
กินมื้อนั้นหมด 400,000 ปลาย
18 โล ตื่มอีกหน่อยหนึ่ง ทางไหน ยา 18 ก็ยาพอแล้ว ทางไหน
มันก็ส่ำนี้นี่แหละ
เนาะ เจ้าบ้านเจ้าติดชายแดนเขมรเด้อเนาะ บ้านเจ้าเนาะ จะลองเว้าภาษาเขมรเบิ่งคำหนึ่ง
ห่างไกลไปทะไลบ้าน
ภาษาเขมรรู้สึกเป็นใจเป็นเย็นมาก
แต่บ้านแต่เขมรประมาณแต่นี้ไปหาเซกองพุ้น
บ้านเจ้าบ่
ความไกล
ถือว่าไกล ปองสระโอย
ปองซอยดำเบือก
ถือว่าไกลเติบเนาะ อัตตปือ อัตตปือเนาะ ใก้กับเขมรเนาะ
แห้ง แบบว่ามันอันนั้น
บ่แห้ง มันแห้งเลย
ก็หั้นแหละ
เหลือเฟือแล้วมันแห้ง
อยู่จะ เธออายใครนะที่เดินจากฉัน
มีความสุขดีเนาะจ้ะเนาะ ฮ้องเพลง
แม่น ฮ้องเพลงม่วน
มันจะหมดแล้ว ใกล้สิทำงานแล้วเนาะ น้องขวัญเพิ่น
ยังจ้า
แล้วก็กวาดบักตัวนั้นมาได้เนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
บ่ธรรมดาเลย ขยันดูดัน เดี๋ยวส่องตัวนี้ แล้วก็กวาดส่องตัวนั้นมาอีก
แบบว่าทางลายต้นข้างในอัน ถ้าอันนั้นมันหยะออก ทางกดมันบ่ได้ ปีกายลายแถลายว่าเป็นบ่มี
บ่มีมันแน่นะ
บ่ลายยังได น้ำมูบ่ทันตัด
บางคนก็บ่ทันได้เก็บก็มีในบักแหน่ง
ลายคนก็ทา 3 ศอกครึ่ง
ไม่ได้เลย
ไปโล ก็ได้เกือบจะตัวนี้
ตัวหนึ่ง
ตัวยาวๆ หั่น
เพื่อสิแล้วเนาะภารกิจ
เกือบๆ หั่น
เนาะ หมากแมง
ໃຫ້ຜູ້ນັ້ນໄດ້ລວຍ ມີເງິນປະຢັດນີ້ນະ.
เด็กขยัน อาทิตย์เป็นเด็กน้อยที่ขยันนะ เพื่อสิแล้วงาน
อยากไปทำงานไทยเนาะ
โอ้
เดือนหนึ่ง 7-8 ล้าน
ຊາດໃດກໍໄປຮອດໄທ.
ຈັກຊາດໃດ.
ຊາດນີ້ແຫຼະ ຄັນຢາກໄປເນາະ.
ຄັນຈະຢາກໄປຮອດໄດ້ ຄັນຈະບໍ່ຢາກໄປບໍ່ຮອດ ຄົນເຮົາ.
ບາງຄົນກໍວ່າໄປເພາະແຕ່ຢາກເຫັນບ້ານເມືອງໝູ່ ບາງຄົນກໍວ່າໄປທຳງານອາລີອາໂລ.
ໄປໃສກໍຕັ້ງໃຈຫາເงิນເນາະ ເພື່ອຊິແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍ. ໂອ້ ຄວນຕ້ອງເຮັດວຽກທີ່ຄູ່ມື້ ทำทุกวัน ໝາກແໜ່ງ. ຈົບເນາະງານນ້ອງຂວັນ
ມັນໃສ່ແຕ່ສັງກະສີ
ເພື່ອຊິແລ້ວເນາະ. ໂອ້
ມ່ວນນະ.
<laughs> ມ່ວນບໍ່? ເກືອບບໍ່ມ່ວນ ຈະເຄີຍຈະເຫື່ອຈົນອອກເບິດແລ້ວຕິບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວ ມີແຕ່ຈູໄຟໃສ່ເນາະ.
ຢາມັນ
ແລ້ວ ແລ້ວກໍຍັງມາແບບບັກແໜ່ງອີກເນາະ.